อ่าห้าชั้นเนาะบรรยากาศแบ่งออกเป็นห้าชั้นคือโทรโพสเฟียร์ก็คือชั้นที่เราอยู่อาศัยมีสิ่งมีชีวิต ยิ่งสูงยิ่งหนาวใช่ไหมสตราโทสเฟียร์คือชั้นที่ไม่มีเมฆไม่มีลม ไม่มีสิ่งมีชีวิตด้วย ไอ้เครื่องบินน่ะจะบินอยู่ชั้นนี้ แต่ว่าบินในระดับต่ำๆของชั้นนี้นะครับ เพราะว่าชั้นนี้ยิ่งสูงยิ่งร้อนนะฮะ เนื่องจากข้างบนมันมี โอ สาม อยู่มากมันดูดกลืนรังสีมันเลยทำให้ร้อน เครื่องบินบินสูงมากก็ไม่ได้เดี๋ยวร้อน ก็ต้องบินอยู่เตี้ยๆของชั้นสตราโทสเฟียร์ นะฮะ ชั้นที่สามคือชั้นมีโซสเฟียร์ มีโซสเฟียร์เนี่ยชั้นนี้ยิ่งสูงยิ่งหนาวฮะ <laughs> ลดลงไปตามอุณหภูมิ ชั้นที่สี่คือไอโอโนสเฟียร์ ไอโอโนสเฟียร์เนี่ยบรรยากาศแทบจะไม่มีแล้ว แต่ว่าเป็นอนุภาคไฟฟ้าอิออนแทนนะครับ แล้วก็ชั้นเนี้ยอุณหภูมิเนี่ยยิ่งสูงยิ่งร้อนนะ เพราะว่าไอ้เจ้าอนุภาคที่มันแตกตัวเนี่ยมันก็ ดูดกลืนพลังงานนะฮะ ยิ่งสูงยิ่งร้อน แล้วก็ชั้นสุดท้ายคือ เอ็กโซสเฟียร์ เอ็กโซสเฟียร์ก็คือยิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วก็เป็นออกไปนอกอวกาศแล้ว จริงๆปัจจัยที่ทำให้เกิดความร้อนเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสามอย่างนะครับ หนึ่งพื้นโลกเนี่ย เกิดความร้อนของพื้นโลกที่อยู่ชั้นโทรโพสเฟียร์คือเนื่องจากดิน ดินและน้ำมันเป็นไงครับ ดูดความร้อนจากดวงอาทิตย์ไง แล้วก็ปล่อยก็เลยเกิดความร้อน พอยิ่งสูงขึ้นไปจากพื้นดินและพื้นน้ำมันก็เลยเป็นไงครับ หนาว เพราะว่ามันห่างจากแหล่งความร้อน โอเคป่ะ จุดที่สองที่มันจะแผ่ความร้อนออกมาก็คือในชั้นสตราโทสเฟียร์ด้านบนบนด้านบนบนนะฮะ เพราะว่ามันมี โอ สาม ไง โอ สาม เนี่ยทำหน้าที่ดูดเหมือนกันเห็นป่ะ ดูดรังสีอัลตราไวโอเลตซึ่งตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้ว <laughs> นะฮะ ไม่ค่อยมี โอ สาม แล้ว อัลตราไวโอเลตก็เลย ส่องลงมาข้างล่างเต็มที่เลย ยู เอ บี เอ บี ซี นะฮะ มาหมดเลยนะครับ ก็เลยทำให้ชั้นนี้ยิ่งสูงยิ่งร้อนนะฮะ มีโซสเฟียร์ยิ่งสูงยิ่งหนาวเพราะไม่มีอะไรแล้วชั้นสุดท้ายที่มัน ตัวที่มันดูดความร้อนไว้ก็คือไอ้ตัว พวกเนี้ยอนุภาคไฟฟ้าที่เป็นอิออนนะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่ดูดความร้อนไว้ ก็เลยทำให้มีอุณหภูมิมันสูงขึ้นแล้วอุณหภูมิชั้นเนี้ยสูงแบบมากๆคือ หนึ่งพัน องศาเซลเซียสนะฮะ เนื่องจากอิออนเนี่ยมันมีคุณสมบัติ ความเป็น ยังไงเดีย ดูดกลืนความร้อนได้แบบโลหะนะครับ อืม มันก็จะอุณหภูมิสูงมากนะ สุดท้ายเอ็กโซสเฟียร์คือไม่มีอากาศแล้วล่ะ ออกไปนอกโลกเรียบร้อยนะ มีสามจุด ที่มันปล่อยความร้อนออกมา คือพื้นดินพื้นน้ำนะที่พื้น จุดที่สองคือโอโซน จุดที่สามคือพวกไอออนนะครับ เพราะนั้นถ้านักเรียนจะไปจำว่าใครสูงหนาวใครสูงร้อนอย่าไปจำเลย ให้ไปจำว่าใครดูดความร้อนดีกว่านะ พื้นดินพื้นน้ำโอโซน แล้วก็พวกไอออนนะครับ แค่นั้นเอง อ่าต่อไป ความชื้นของอากาศก็คือเรื่องของไอน้ำนะ นี่คือพวกนี้คือสิ่งที่เราเรียนไปแล้วเนาะ อ่าไอน้ำก็มีสองแบบคือ การอิ่มตัวด้วยไอน้ำเป็นยังไงเขาก็บอกไปใช่ป่ะมีความชื้นแบบสมบูรณ์แล้วก็ความชื้นแบบสัมพัทธ์นะฮะความชื้นสมบูรณ์คำว่าสมบูรณ์คือค่าจริงครับค่าจริง เวลาคำนวณความชื้นสมบูรณ์คือกรัมต่อลูกบาศก์เมตรคือ มวลน้ำจริงๆที่อยู่ในอากาศส่วนมวลอากาศจริงๆนะครับ เวลาที่เราวัดลูกบาศก์เมตรเนี่ยสมมุติเราอยู่ในห้องห้องสี่เหลี่ยมนะฮะเราก็วัดว่ามันกว้างยาวสูงเท่าไหร่นะครับห้องปกติประเทศไทยก็จะประมาณสักสี่เมตรกว้างสี่เมตรยาวสี่เมตรสูงสามเมตรอะไรเงี้ยสมมติคิดง่ายๆเอาสี่ สี่ สี่เลย อ่ะสี่ สี่ ห้าแล้วกันได้คิดง่ายๆสี่ สี่ สิบหกใช่ป่ะคูณห้าวิธีคูณห้าที่ง่ายคือคูณสิบแล้วหารสอง สิบหกคูณสิบก็คือหนึ่งร้อยหกสิบหารสองคือแปดสิบ แปลว่าอากาศที่อยู่ในห้องของเราเนี่ยอาจจะมีปริมาตรอากาศโดยประมาณอยู่ที่แปดสิบลูกบาศก์เมตร ทันไหม นะฮะแปดสิบลูกบาศก์ ทีนี้เราก็มาดูต่อว่าไอ้น้ำในห้องเนี่ยมีไอ้น้ำเท่าไหร่สมมุติว่าถ้าเราเอาขวดน้ำขวดนี้ฟึบนะฮะแล้วห้องมันปิดสนิทนะไม่มีรูรั่วแล้วเราเทขวดน้ำสาดเข้าไปในห้องฟึบสาดเข้าไปสาดเข้าไปสาดเข้าไป ปรากฏว่าน้ำระเหยหมดเลยกลายเป็นไอน้ำหมด นั่นคือห้องนั้นนะมันมีน้ำเท่ากับน้ำที่อยู่ในขวดน้ำนี้นึกออกปะ ก็ช่างว่ามันกี่กรัมแล้วก็หารด้วยปริมาตรห้องเมื่อกี้ที่เราวัดไว้อะนั่นก็คือปริมาตรไอน้ำปริมาณไอน้ำเรียกสิ่งนี้ว่าความชื้นสมบูรณ์ครับผมโอเคไหมคิดอย่างนี้นะครับ ต่อไปคือความชื้นสัมพัทธ์ครับ คำว่าสัมพัทธ์หรือว่า relative นะแปลว่าเปรียบเทียบครับสัมพัทธ์หรือว่า relative แปลว่าเปรียบเทียบนะ ก็คืออัตราระหว่างมวลของไอน้ำที่มีอยู่จริงกับมวลไอน้ำอิ่มตัวครับผมทีนี้ต้องเข้าใจว่าอิ่มตัวก่อนอิ่มตัวแปลว่ารับน้ำเพิ่มไม่ได้แล้ว เมื่อไหร่ล่ะที่อากาศจะอิ่มตัวรู้ป่ะ ไหนลองยกตัวอย่างธรรมชาติซิว่าอากาศณตอนนี้เรียกว่าอิ่มตัวด้วยไอน้ำแล้วเมื่อไหร่ฮะ ติ๊กตอกติ๊ก เมื่อไหร่ เมื่อฝนตก จริงไหม อืม เพราะว่าฝนตกคือ เมฆใช่ป่ะแล้วมันกลั่นตัวมาเป็นหยดน้ำถูกป่ะ อ่า แล้ว แล้วจังหวะที่มันยังไม่กลั่นตัวเนี่ยคือมันใกล้จะตกเนี่ยถ้าเราสังเกตเราสูดอากาศเข้าไปเราจะรู้สึกว่าอากาศมีความชื้นรู้สึกไหมเคยรู้สึกไหม เคยได้กลิ่นความชื้นในอากาศไหม อ่าถ้าเราสูดอากาศเข้าไปเราจะ เออเคยบ้างถูกต้องอากาศจะมีความชื้น ถ้าเรา ในจังหวะที่ฝนมันใกล้ตกแต่ยังไม่ตกนะแต่ยังไม่ตก เราไปออกกำลังกายมาโหเหงื่อเต็มไปหมดเลยเราจะรู้สึกว่าเราร้อนคือเหงื่อไม่ระเหย เคยเป็นไหมเคยเป็นไหม